الحمد لله الذي جعل الأخلاق من الدين وأعلى بها شأن المؤمنين ورفع بمكارمها أقواما وكانوا من المتقين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط مستقيم والداعي إلى دين قويم وصلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. พี่น้องผู้ร่วมทำการละหมาดจุมอะห์ที่มีอีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆท่าน เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยผมขอสั่งเสียตัวของผมเองและพี่น้องทุกท่านให้มีความตักวาหรือว่าความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการตักวาหรือว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้เราและท่านทั้งหลายนั้นรอดพ้นปลอดภัยทั้งในโลกดุนยาใบนี้และก็โลกอาคิเราะห์และอัตตักวานี่แหละมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราและท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาใบนี้และก็โลกอาคิเราะห์เช่นเดียวกันนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ประเด็นว่าหัวข้อที่ผมจะมาคุตบะห์ในวันนี้ก็คือในเรื่องของเนียมัตหรือว่าความโปรดปราน ในเรื่องของเนียมัตหรือว่าความโปรดปรานเนี่ยเราไม่ต้องมองไปไกลนะครับ เราไม่ต้องมองไปสุดหูสุดตาของเราขอให้เราย้อนกลับมามองที่ตัวเราก็เป็นสิ่งที่เพียงพอแล้วนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานเนียมัตมากมายให้กับเราไม่ว่าจะเป็นหูที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราได้ยินตาของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราได้มอง จมูกของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราได้หายใจ ปากของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราได้พูด เท้าทั้งสองของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราได้เดินทั้งหมดทั้งมวลนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนแล้วเป็นเนียมัตความโปรดปรานที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยทั้งสิ้นบางทีเราอาจจะมองว่าเนียมัตหรือว่าความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้แก่เราเนี่ยมันน้อยนิดเหลือเกิน แต่พี่น้องทราบไหมครับว่าคุณค่าหรือว่าราคาของมันเนี่ยสูงเกินกว่าที่เราจะเอาทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของเราไปแลกซะอีกหากวันนี้มีคนมาขอซื้อดวงตาของเรา10 ล้านหรือว่า100 ล้านเราจะแลกไหม แน่นอนแหละครับเราไม่แลกอย่างแน่นอนเพราะว่าดวงตาของเราข้างหนึ่งมีค่ามากกว่าตัง10 ล้านหรือว่าตัง100 ล้านเสียอีกนะครับ และในบรรดาเนียมัตต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทาน มาบนโลกดุนยาใบนี้เนี่ย เนียมัตที่เรามองเห็นมันมีน้อยกว่าเนียมัตที่เรามองไม่เห็นเสียอีก เอาจริงๆนะครับหากเราจะนับเนียมัตความโปรดปรานที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนเราไม่สามารถที่จะนับมันได้เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ว่าวะอินตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮิลาตุฮซูฮาและถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยนับเนียมัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลาตุฮซูฮาพวกท่านทั้งหลายก็ไม่สามารถที่จะนับมันได้เพราะว่าเนียมัตความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันมีมากมายมหาศาลเหลือเกินเกินกว่าที่เราจะสามารถนับมันได้เสียอีก ฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นบ่าวคนหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆและโดยแน่นอนแน่แท้แล้วบุคคลใดใครก็ตามที่ชูกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่มพูนให้แก่เขาอย่างมากมายเสมือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าละอินชะกัรตุมละอะซีดันนะกุมวะละอินกะฟัรตุมอินนะอะซาบีละชะดีดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าละอินชะกัรตุมแน่นอนหากว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยชูกรขอบคุณต่อข้าและอะซีดันนะกุมข้าก็จะเพิ่มให้กับบรรดาพวกท่านทั้งหลายวะละอินกะฟัรตุมและถ้าว่าเราไม่ชุกรล่ะวะละอินกะฟัรตุมอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าและถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยปฏิเสธต่อข้าอัลลอฮ์ได้เตือนไว้ว่าอินนะอาซาบีละชะดีดแท้จริงแล้วการลงโทษของฉันเนี่ยเจ็บปวดหนักหน่วงอย่างยิ่งฉะนั้นแล้วในฐานะที่เราเป็นมุสลิมหรือว่ามุมินเนี่ยจำเป็นที่เราและท่านทั้งหลายจะต้องชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับ พี่น้องที่อีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน มีหะดีษบทหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงเกี่ยวกับเนียมะห์สองประการที่บรรดาผู้คนส่วนใหญ่นั้นมักจะปล่อยปละละเลยเฉยเมยไม่เอาใจใส่ ซึ่งหะดีษนี้เนี่ยเป็นหะดีษที่อยู่ในซอฮีฮ์อัลบุคอรีซึ่งอิหม่ามบุคอรีเนี่ยได้นำสายรายงานหะดีษนี้เนี่ยมาจากท่านซอฟวานอิบนุอีซาและท่านซอฟวานอิบนุอีซาได้นำสายรายงานนี้มาจากท่านอับดุลลาห์อิบนุซะอีดอิบนุอบีฮินและท่านอับดุลลาห์อิบนุซะอีดอิบนุอบีฮินได้นำสายรายงานมาจากพ่อของท่านอีกทีหนึ่งก็คืออบีฮินและอบีฮินเนี่ยได้นำสายรายงานหะดีษนี้มาจากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าฉันได้ยินท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่านิอ์มะตานมักบูนุนฟีฮิมะกะซีรุมินันนาสอัศซิฮะตุวัลฟะราก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่านิอ์มะตานมีอยู่สองนิอ์มัตสองความโปรดปรานมักบูนุนฟีฮิมะกะซีรุมินันนาสที่บรรดาผู้คนส่วนใหญ่นั้นมักจะปล่อยปละละเลยเฉยเมยไม่เอาใจใส่ ประการแรกเลยก็คืออัศซิฮะตุการมีสุขภาพที่ดีวัลฟะรอและก็เวลาว่างสองเนียมัตนี้เนี่ยถือว่าเป็นสองเนียมัตที่มีความจำเป็นมีความสำคัญอย่างยิ่งในฐานะที่เราเป็นบ่าวคนหนึ่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการมีสุขภาพที่ดีของเราเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากแต่ถ้าถามเราว่าการมีสุขภาพที่ดีของเราในวันนี้เนี่ยเราใช้ทำอะไรเราใช้ไปกับการทำอามัลอิบาดะห์หรือว่าสิ่งที่เป็นคุณงามความดีมากน้อยเพียงใด และการมีเวลาว่างเช่นเดียวกันการมีเวลาว่างของเราเนี่ยเราได้ช่วยเหลือพี่น้องมากน้อยแค่ไหนเราได้เอาเวลาว่างของเราเนี่ยปฏิบัติสิ่งที่เป็นคุณงามความดีมากน้อยเพียงใดนี่คือเป็นสิ่งที่เราและท่านทั้งหลายนั้นจำเป็นที่จะต้องคิดและใคร่ครวญนะครับ และในเรื่องของการตรวจสอบเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากเช่นเดียวกันเสมือนที่ท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวไว้ว่าฮาซิบูอันฟุสกุมกับลอันตุฮาซบูวะซินูอันฟุสกุมกับลอันตูซะนู ท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวไว้ว่าฮาซิบูอันฟุสกุมกับลอันตุฮาซบูท่านทั้งหลายจงตรวจสอบตัวของพวกท่าน กับละอันตุฮาซบูก่อนที่พวกท่านทั้งหลายนั้นจะถูกสอบสวนหรือว่าจะถูกตรวจสอบวะซินูอันฟุสกุมกับละอันตูซะนูและพวกท่านทั้งหลายจงชั่งความดีก่อนที่มันนั้นจะถูกชั่ง มันหมายความว่าอย่างไรมันหมายความว่าในตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่บนโลกดุนยาใบนี้ในตอนที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในโลกดุนยาใบนี้เนี่ย เราจะต้องตรวจสอบชีวิตของเราให้ดีก่อนก่อนที่วันกิยามะห์จะมาถึงก็คือหมายความว่าก่อนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตรวจสอบหรือว่าสอบสวนเราณวันนี้เนี่ยเราก็จะต้องลองชั่งดูว่าระหว่างความดีกับความชั่วของเราเนี่ยสิ่งใดมันมีมากกว่ากันหากวันนี้ความดีของเราเนี่ย มีมากกว่าความชั่วเนี่ยก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ในวันกิยามะห์เนี่ยเราก็เป็นบุคคลที่สำเร็จแต่ถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยในทางกลับกันหากว่าวันนี้ความชั่วของเราเนี่ยมีมากกว่าความดีเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องคิดนะครับว่าเราจำเป็นจะต้องทำอย่างไรต่อไปเราจำเป็นจะต้องอิสติฆฟาร์เราจำเป็นจะต้องขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจำเป็นจะต้องกลับเนื้อกลับตัวกลับใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นในเรื่องของการตรวจสอบตัวของเราเนี่ยณวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากเช่นเดียวกันนะครับ พี่น้องที่อีมานศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน เราทุกคนที่เกิดมาบนโลกดุนยาใบนี้เนี่ย ล้วนแล้วอยู่ในระหว่างสองความอ่อนแอ ก็คือหมายความว่าในตอนที่เรายังเป็นเด็กเนี่ยเราอ่อนแอ และหลังจากที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราก็เติบโตมาเป็นชะบาบเป็นวัยหนุ่มในตอนที่เราเป็นชะบาบเป็นวัยหนุ่มเนี่ยเรามีความแข็งแรง และหลังจากความแข็งแรงในตอนที่เราเป็นชะบาบเป็นวัยหนุ่มที่มีความกำยำเมื่อเราเติบโตจากวัยชะบาบเนี่ยก็เข้าสู่วัยชราในตอนที่เป็นเด็กก็อ่อนแอในตอนชราก็อ่อนแอนี่เลยคือสองความอ่อนแอแสดงว่าชีวิตของเรา ครั้งเดียวเนี่ยมีแค่ความเข้มแข็งเพียงครั้งเดียวเท่านั้นชีวิตของเรามีแค่ความเข้มแข็งครั้งเดียวเท่านั้นฉะนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากที่เรานั้นจำเป็นจะต้องฉิบฉวยโอกาสในตอนที่เราเป็นหนุ่มในการที่จะปฏิบัติในสิ่งที่เป็นอามัลอิบาดะห์ตลอดจนกระทั่งสิ่งที่เป็นคุณงามความดีนะครับ และในเรื่องของสองความอ่อนแอเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ว่าอัลลอฮุลลซีคอละกะกุมมินฎอฟินซุมมะญะอะละมินบะอดิฎอฟิลกุวะตันซุมมะญะอะละมินบะอดิกุวะตินฎอฟันวะชัยบะตันยะคลุกุมายะชาอวะฮุวัลอาลีมุลกอดีร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ว่าอัลลอฮุลลซีคอละกะกุมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงสร้างบรรดาพวกท่านทั้งหลายมามินดิอฟินจากสภาพที่อ่อนแอซุมมะญะอะละมินบะอดิฎอฟินกุวะตันแล้วหลังจากสภาพที่อ่อนแอเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้พวกท่านทั้งหลายเนี่ยอยู่ในสภาพที่กุวะตันมีความแข็งแรงมีความกำยำซุมมะญะอะละมินบะอดิกุวะตินฎอฟันวะชัยบะตันแล้วหลังจากความแข็งแรงนี่นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทำให้พวกท่านทั้งหลายเนี่ยกลับไปอยู่ในสภาพที่ฎอฟันวะชัยบะตันก็คือกลับไปอยู่ในสภาพที่อ่อนแอและสภาพที่เป็นชัยบะตันเป็นคนชรายะคลุกุมายะชาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างในสิ่งที่พระองค์นั้นทรงประสงค์ วะฮุวัลอาลีมุลกอดีรและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงมีความสามารถอายะนี้เนี่ยมันบ่งบอกอย่างชัดเจนเลยว่าในตอนที่เรายังเป็นเด็กเนี่ยเรานั้นอ่อนแอ และในตอนที่เราอายุมากแล้วเราก็อ่อนแอแสดงว่าครั้งเดียวเท่านั้นที่เรานั้นแข็งแรงขอให้เราฉิบฉวยในตอนที่เรายังมีความแข็งแรงกำยำเนี่ยปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะมีความสามารถนะครับ พี่น้องที่อีมานศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ในเรื่องของเนียมัตหรือว่าความโปรดปรานเนี่ยเราจะต้องนาซีฮัตตักเตือนกันบ่อยครั้งนะครับเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นาซีฮัตตักเตือนชายคนหนึ่ง เกี่ยวกับในเรื่องของเนียมัตหรือว่าความโปรดปรานนะครับ ซึ่งหะดีษที่ผมจะกล่าวข้างต้นนี้เนี่ยเป็นหะดีษที่อยู่ในสุนันอัลกุบรอของอัลอิมามอัลนะซาอีซึ่งหะดีษนี้เนี่ยอัลอิมามอัลนะซาอีได้บันทึกในหนังสือของท่านท่านเนี่ยได้นำสายรายงานหะดีษนี้เนี่ยมาจากท่านซุวัยอิบนุนัสรินและท่านซุวัยอิบนุนัสรินเนี่ยได้นำสายรายงานหะดีษนี้มาจากท่านอับดุลลาห์อิบนุมุบารอกซึ่งท่านอับดุลลาห์อิบนุมุบารอกเนี่ยเป็นชาวสลัฟท่านหนึ่งที่มีความโด่งดังอย่างมาก ท่านอับดุลลาห์อิบนุมุบารอกเนี่ยก็ได้นำสายรายงานหะดีษนี้เนี่ยมาจากท่านจาฟัรอิบนุบุรกอนและท่านจาฟัรอิบนุบุรกอนได้นำสายรายงานหะดีษนี้มาจากซิยาดอิบนุจัรรอห์และท่านซิยาดอิบนุจัรรอห์เนี่ยได้นำสายรายงานหะดีษนี้มาจากอัมรอิบนุมัยมูนซึ่งอัมรอิบนุมัยมูนได้กล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกาลลิรจุลินวะฮุวะยะอิซุก็คือท่านนบีเนี่ยได้ทำการนะซีฮัตตักเตือนชายคนหนึ่งซึ่งสิ่งที่ท่านนบีตักเตือนก็คืออิฆตะนิมคอมซันกับละคอมซินท่านจงฉิบฉวย5ประการก่อนที่5ประการนั้นจะมาถึงมีอะไรบ้างเราต้องฟังให้ดีนะครับเป็นคำนะซีฮัตที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตักเตือนชายคนหนึ่งนะครับประการที่หนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตักเตือนนะซีฮัตชายคนนี้ก็คือชะบาบะกะกับลาฮะรอมิก ก็คือในตอนที่ท่านนั้นเป็นหนุ่มก่อนที่ความแก่ชรานั้นจะมาหาก็คือหมายความว่าในตอนที่เรายังเป็นชะบาบเป็นวัยหนุ่มมีความแข็งแรงนี่นะเราจะต้องฉิบฉวยโอกาสตรงนี้เนี่ยให้ได้มากที่สุดในการที่จะปฏิบัติการละหมาดหรือว่าสิ่งที่เป็นอามัลอิบาดะห์ตลอดจนกระทั่งสิ่งที่เป็นคุณงามความดีต่างๆให้เราปฏิบัติให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเมื่อความแก่ชราเข้ามาหาเราแล้วเนี่ยเรา ก็ หมดไปตาม ความกำลังของเรานะครับก็คือหมายความว่ากำลังของเราก็มีน้อยในการที่จะปฏิบัติอามัลอิบาดะห์แล้วนะครับนี่คือประการแรกและประการที่สองที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตักเตือนชายคนนี้ก็คือ วะซิฮะตะกะกับลาซะกอมิกและในตอนที่ท่านนั้นมีสุขภาพดีก่อนที่ความเจ็บป่วยนั้นจะมาหาก็คือหมายความว่าในตอนที่เรายังมีสุขภาพดีในตอนที่เรายังมีสรีระร่างกายที่สมบูรณ์ในตอนที่เรายังมีสติปัญญาครบถ้วนทุกอย่างในตอนที่เรายังมีความสามารถในการที่จะมาละหมาดแถวแรก ในการที่เรามีความสามารถที่จะ ละหมาดกิยามุลไลลในตอนที่บรรดาผู้คนนั้นกำลังหลับไหลอยู่แต่เราก็อย่าได้เหนื่อยล้าต่อการตออาเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าในตอนที่เรายังมีสุขภาพดีเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เป็นโอกาสทองในการที่เราจะปฏิบัติในการที่เราจะเก็บเกี่ยวเสบียงไปสู่โลกอาคิเราะห์นะครับเพราะว่าเมื่อความเจ็บป่วยเข้ามาหาเราแล้วเนี่ย การที่เราจะปฏิบัติอามัลอิบาดะห์หรือว่าสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเนี่ยก็ยากแล้วนะครับนี่คือประการที่สองที่ท่านนบีนั้นได้ตักเตือนชายคนนี้และประการที่สามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ก็คือ วะกีนากะกับละฟักริกและในตอนที่ท่านนั้นมีความร่ำรวยก่อนที่ความยากจนนั้นจะมาหาก็คือหมายความว่าในตอนที่ยังมีทรัพย์สินในตอนที่ยังมีทรัพย์สมบัติอย่างมากมายเนี่ยให้เรานั้นบริจาคให้เรานั้นซอดาเกาะห์ให้เรานั้นจ่ายซะกาตเพราะแน่นอนแล้วเมื่อความยากจนเข้ามาหาเราแล้วการที่เราจะบริจาคหรือว่าการที่เราจะทำทานซอดาเกาะห์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องยากแล้วนะครับนี่คือประการที่สามที่ท่านนบีนั้นได้ตักเตือนชายคนนี้ และประการที่สี่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวะฟะรอกะกับละชุลิกะและในตอนที่ท่านนั้นมีเวลาว่างก่อนที่ความยุ่งยากนั้นจะเข้ามาหาณวันนี้เนี่ยถ้าหากถามเราว่าเรามีเวลาว่างไหมแน่นอนแหละครับเราจะตอบว่ามี และเวลาว่างของเราเนี่ยเราได้ใช้ไปในหนทางที่ถูกต้องไหมเราได้ใช้ไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยเพียงใดมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเราได้ใช้เวลาของเราเนี่ยไปกับการทำมาซียะห์หรือว่าสิ่งที่เป็นบาปต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียว ประการนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เรานั้นจำเป็นจะต้องคิดใคร่ครวญให้มากๆและประการสุดท้ายที่ท่านนบีได้ตักเตือนก็คือวะฮายาตะกะกับละเมาติกและในตอนที่ท่านนั้นมีชีวิตก่อนที่ความตายนั้นจะมาหาก็